เพราะฉะนั้นก็เริ่มต้นกันด้วย Facebook แอบแดกเลยก็แล้วกันนะครับ มันเป็นปัญหาที่ ระดับนโยบายใช่ไหมมันเป็นคุณสมบัติของนักการเมืองที่ยังไม่ดีพอในการเป็นรัฐมนตรีใช่หรือไม่ คุณภาพชีวิตของประชาชนคนไทยมันจึงได้แค่นี้เองนะครับ Facebook แอบแดกบ่นหลายประเด็นครับ บอกว่าพวกแก เคยสังเกตความวิปริตของประเทศนี้ไหม อยากขับวินมอเตอร์ไซค์ต้องมีใบขับขี่สาธารณะต้องสอบประวัติต้องขึ้นทะเบียน ถ้าแกอยากจะขายยาแกต้องเป็นเภสัชกรมีใบประกอบวิชาชีพแขวนป้ายผิดโดนจับฝากเพื่อนขายก็งานเข้า เป็นหมอ แค่จบมาไม่ได้นะต้องมีใบประกอบการันตีว่ารักษาคนเป็นที่เจ็บใจสุดคือจะสอบเข้าข้าราชการต้องสอบภาคกภาคขอสัมภาษณ์กันหนักหน่วง แต่ตำแหน่งที่เข้าไปทำคือตัวจิ๋วในระบบราชการ สังคมกำลังบอกว่ามันอันตรายถ้าคนไม่รู้จริงมาทำงาน แต่พอไปดูระดับคนคุมประเทศนะครับ คนที่จะเซ็นอนุมัติงบแสนล้าน คนที่จะกำหนดว่าลูกหลานเราต้องเรียนอะไรเรียนยังไงทำกิจกรรมอะไรเกณฑ์วัดคืออะไร คนที่จะวางแผนว่าน้ำจะท่วมหรือไม่ท่วม กลับกลายเป็นพื้นที่เดียวในประเทศที่ไม่ต้องใช้วุฒิเหี้ยอะไรเลยก็ได้ที่ตรงกับสาย มันคือตลกร้ายที่ขำไม่ออก เรากำลังอยู่ในประเทศที่เล่นเก้าอี้ดนตรีกับชีวิตคน สังเกตไหม คนคุมเกษตรวันนี้อีกสองปีไปคุมสาธารณสุขอีกปีหนึ่งไปคุมคมนาคม เดี๋ยวนะ มึงเป็นอัจฉริยะมาจากไหนวะ เชี่ยวชาญมันทุกศาสตร์บนโลกใบนี้เลยเหรอ รู้เรื่องปลูกข้าวแล้วมารู้เรื่องวัคซีนแล้วไปรู้เรื่องสร้างรถไฟฟ้าเนี่ยนะ เปล่าเลย ความจริงที่เจ็บปวดก็คือเขาไม่ได้รู้หรอกเขาแค่ได้โควต้า ในสายตาของระบบบ้านเรากระทรวงไม่ใช่สถานที่ทำงานเพื่อแก้ปัญหาแต่มันคือขนมเค้ก ที่เอาไว้แบ่งกันจนจบงานเลี้ยงหลังเลือกตั้ง เอาพรรคเองช่วยใครเยอะเอาเกรด เอ ไปไปคุมคมนาคมนะงบก่อสร้างเยอะดี พรรคเองนี่เสียงน้อยนะเอาเกรด บี ไปไปคุมกระทรวงวัฒนธรรมก็แล้วกันเงียบๆหน่อยแต่โก้ดี แล้วความรู้ความเชี่ยวชาญล่ะ ช่างแม่ง เดี๋ยวไปถามข้าราชการเอาเดี๋ยวจ้างที่ปรึกษาเอา ซึ่งที่ปรึกษาก็นะรู้ๆกันอยู่ ผลลัพธ์มันเลยออกมาเป็นแบบที่เห็นไง การศึกษาพังพินาศ เพราะคนคุมนโยบายไม่เคยเข้าใจหน้างานของครูไม่เคยรู้ว่าโลกหมุนไปถึง เอ ไอ แล้วแต่ยังสั่งให้เด็กท่องอาขยานเพื่อความเป็นไทยส่วนครูก็ไม่ได้เป็นครูเต็มที่เป็นได้แค่ไม้บรรทัดที่ทั้งวัดและถูกวัดในเวลาเดียวกัน ผังเมืองและถนนหนทางวิบัติ สร้างสร้างขุดขุดถมถมทุบทุบเพราะคนเซ็นอนุมัติไม่ได้มองภาพรวมแต่มองแค่โครงการนี้ใครได้งาน เศรษฐกิจรากหญ้าตายเรียบออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ดูดีบน PowerPoint แต่คนขายของตลาดนัดมองตาปริบๆเพราะมันไม่ตอบโจทย์คนหาเช้ากินค่ำจริงๆเนื่องจากคนคิดนโยบายมันไม่เคยจน Facebook แอบแดกบอกว่าเรากำลังถูกปกครองด้วยระบบ Trial and Error คือลองผิดลองถูกโดยใช้ทรัพยากรของชาติและเวลาในชีวิตของพวกเราทุกคนเป็นหนูทดลอง ลองนโยบายนี้สิอ้าวเจ๊งเหรอขอโทษทีเดี๋ยวลองใหม่ก็แล้วกันนะอ้าวงบหมดแล้วเอากู้เพิ่มดีวะอ้าวคนด่าแล้วเอาย้ายกระทรวงหนีแม่งเลย ไม่มีใครต้องรับผิดชอบ ไม่มีใครต้องลาออกเพราะบริหารห่วยแตก เพราะระบบมันไม่ได้คัดคนจากความสามารถตั้งแต่แรก มันคัดจาก connection และความจงรักภักดีต่อเจ้าของพรรค ผมเอาเท่านี้นะจาก Facebook แอบแดก